สวัสดีครับ อยู่กับผมป๊อกแป๊กนะฮะ วันนี้เราจะมาตีบวกคอสลัคกี้นะฮะ วันนี้เพิ่งถอยมาใหม่เลย ผมไปอ่านดูนะครับ นี่ Lucky Shadow Armor นะฮะ คุณสมบัติ luck บวก1และจะเพิ่มค่าคริบวก1ทุกการตีบวก2ระดับ หาเรื่องอีกแล้วนะครับ เราก็คนละจนนะครับ ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเป้าหมายนะวันนี้ครับ บวก4 <laughs> บวก2ให้มันรอดกันเถอะนะครับ ผสมอีลูแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่คนนี้เหรอ เดี๋ยวผมมีอีลูดิบอยู่นะ อันนี้ไอซ่อมไอเทมนะจำไม่ค่อยได้คนนี้ปะนี่ทำอีลูนะครับ สัก4ก้อนทำเผื่อเลยตีติดอยู่แล้ว <laughs> นี่ดีเซอร์ตัวนี้นะ โหก็ตีบวกกันบึ้มบั่มบึ้มบั่มเลยมี4ก้อนนะครับ มันยังไงมันยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่น้อง มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ พวกคุณต้องดูผม นี่นะฮะ 80% มันมีสูตรต้องให้คนอื่นตีแตกก่อน ตะกี้แตกเราคนอื่นตีแตกแล้วเรากดบวกเลย มาบวก1ยังใช้สูตร ดูนะดูนะ นั่น เอาบอกแล้ว บวก2รอคนตีแตกก่อน ใคร ใคร บวก2ทำไมมือสั่นทวะ เงียบ รอคนแตกนะ ยังอีก อาจ้ะ <laughs> เฮ้ยเอ้ย อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง เฮ้ย <laughs> โอ้ สูตรของพระดอน <laughs> เป็นไงล่ะ มาแบบไม่ทันได้เตรียมตัวเลยเนี่ย มาตัวเดียวเลยเนี่ย นี่ ลักบวก1เพิ่มค่าคริบวก1ทุกการตีบวก2ระดับพระเจ้าจอร์จ เอามาดูสิ เป็นไง critical ตอนนี้2นะฮะ ใส่เข้าไปมันก็ต้อง โอ้โห 5บวกมาเท่าไหร่เนี่ย บวกมา3อ๋อ มันบวก luck ไปด้วยตะกี้นะครับ luck รวมมันก็เลยได้เท่านี้นะครับ โอเค นี่มันอยู่ในส่วนเสื้อเรียบร้อยนะครับ ซื้อมาแค่ประมาณ 1.4M นะ แล้วก็มีอีลูอยู่แล้วนะครับ ว้าย ไปดูราคาดิ ไปเดินดูราคาแบบ เดาๆดิว่า บวก4ที่เราตีได้มันกี่บาทนะครับ มันกี่เซนีฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ มอช่วงเย็นๆดึกๆก็จะ คนเยอะนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน บวก4ที่เราตีได้เมื่อกี้ นี่ไง เพิ่มมูลค่า <laughs> ก็ประมาณ 2.4M นะครับ 2.5 ประมาณนั้นนะฮะ แต่ถ้าเราตีถุงมือด้วยเนี่ย เฮ้ย จะเอาเหรอ ไม่ ตังค์หมด <laughs> นี่นะครับ ถ้าถุงมือเนี่ย มันจะต้องตีถึงบวก7เลยนะ ถึงจะได้ค่า ลักนะครับ แต่ถ้าเราใส่คู่กับถุงมือเราก็จะได้ลักมาอีก1นะ ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวไปหาให้มันคู่กันแล้วกัน สำหรับถุงมือเนาะ สำหรับสูตรของผมไงนะครับ คนตีแตกแล้วกดเลยนะครับ อย่าเผลออย่าเผลอ เล็งดีๆ <laughs> โอเค วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีฮะ
ขอบคุณที่ดู YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่องป๊อกแป๊ก เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ